ใช่ค่ะ แล้วอีกคนนึงนะคะที่มีการออกมาเคลื่อนไหวในช่วง 2 วันนี้นะคะ ก็คือองครักษ์พิทักษ์นายกท่านนี้นะคะ คุณแรมโบ้ค่ะ คุณเสกสกล อัตถาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งก็พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะวันก่อนเมื่อวานก็บอกอีกบอกว่าความเคลื่อนไหวการชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ยไม่อยากจะเห็นตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรอคำวินิจฉัยของศาลก่อนนะคะ เพราะว่าก็เป็นห่วงบ้านเมืองว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะแบบไม่สงบสุขหรือเปล่า แล้วก็เคยเห็นตัวอย่างเรื่องของการชุมนุมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนปช กลุ่มกปปส กลุ่มอะไรต่างๆ มากมายกลุ่มพันธมิตรด้วยเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต่อสายโฟนอินพูดคุยกันเลยดีกว่านะคะ กับคุณเสกสกล อัตถาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแรมโบ้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณกวางคุณตะครับ สวัสดีครับ ผมแรมโบ้ครับ
ค่ะคงจะได้เห็นแล้วนะคะว่าอย่างวันนี้เองเนี่ยคือพี่โบ้ก็พูดวันก่อนแล้วว่าเป็นห่วงเรื่องการชุมนุม วันนี้ก็3-4กลุ่มที่จะออกมานะคะ กังวลกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมเองเนี่ยจริงๆเนี่ยด้วยตัวเองประสบการณ์อยู่การชุมนุมมายาวนาน ตั้งแต่ยุคของปี 52 ปี 53 ก็ถือว่าร่วมชุมนุมนะครับแม้กระทั่งชุมนุมแก้ไขปัญหาเรื่องม็อบเกษตรกรสมัยนะครับในยุคที่มีข่าวว่าเอาสุนัขเอาหมามากัดม็อบผมก็เป็นแกนนำชาวไร่มันสำปะหลังนะมาประท้วงอยู่หน้าทำเนียบก็เป็นแกนนำในเรื่องของการอยู่กับม็อบกับพี่น้องประชาชนมาตลอดแต่ถ้าเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนผมก็ไม่ได้ว่าแต่ถ้าเรื่องการเมืองเราก็เห็นแล้วว่ามันเกิดความเสียหายบอกตรงๆเลยเนาะคุณกวางคุณตาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เรื่องม็อบนะฮะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยม็อบในขณะนี้เนี่ยเราต้องยอมรับความจริงว่านะครับก็ปล่อยเป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายปล่อยเป็นเรื่องของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่กี่วันท่านก็จะองค์คณะก็จะพิพากษาอยู่แล้วจะวินิจฉัยอยู่แล้วพวกคุณจะมากินปูนร้อนท้องไปรับจ็อบไปรับงานใครมาหรือเปล่าผมไม่อยากจะกล่าวหานะเพราะว่าอย่างมีบางคนในเครือข่ายของพรรคเพื่อไทยเขาก็บอกว่ารออีก7 ปีโทษทีรออีก7 เดือนก็จะเลือกตั้งใหม่แล้วอีก7 เดือนอีกไม่กี่เดือนเลือกตั้งใหม่แล้วไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ผมเห็นด้วยนะประเด็นนี้ผมเห็นด้วย เพราะอีกไม่นานก็จะมีการเลือกตั้งใหม่แล้วให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินว่าถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินหน้าต่อจะเป็นแคนดิเดตนายกต่อก็พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินคุณกลัวเหรอกลัวเสียงประชาชนเหรอไหนบอกว่าเพื่อไทยจะแลนสไลด์ในเมื่อเพื่อไทยจะแลนสไลด์แล้วจะมากลัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำอะไรนะครับนี่คือสิ่งต่างๆผมวิเคราะห์และการที่คนออกมาในแต่ละคนเนี่ยคุณกวางคุณตะก็เห็นกันอยู่นะครับแต่ละคนนั้นก็มีประสบการณ์ผมเท้ากลับไปนิดหนึ่งว่าสมัยยุคอดีตผู้นำที่โกงผู้นำที่โกงบ้านโกงเมืองทำไมคุณไม่มาขับไล่คุณกลับมาเชียร์ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่มีเรื่องการบริหารราชการผิดพลาดยังไม่มีเรื่องประวัติด่างพร้อยเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันยังไม่เกิดทำให้เกิดความเสียหายวิกฤตโควิดวิกฤตสงครามราคาอะไรต่างๆสินค้ามันแพงขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็เกิดจากวิกฤตต่างๆมันไม่ได้เกิดจากการบริหารจัดการของท่านนายก ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องเดียวที่เรารับไม่ได้คือเรื่องของการคอร์รัปชันทุจริตถ้าผู้นำมาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่อยมาไล่ ยังไม่มีอะไรเลยแล้วออกมาสร้างม็อบแล้วแค่เหลืออีก7 เดือนเนี่ยแล้วคุณจะมาอะไรทำเพื่ออะไรนี่อย่างที่คุณกวางพูดเมื่อกี้ถ้าเกิดมันมีม็อบออกมาม็อบสนับสนุนม็อบปกป้องสถาบันออกมาเพราะเขามองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกได้ปกป้องสถาบันแล้วก็บริหารบ้านเมืองยังไม่มีอะไรผิดพลาดเกิดเขามีม็อบออกมาชนกันม็อบชนม็อบแล้วไปเข้าทางทหารอีกล่ะ นะไปเข้าทางทหารเกิดมีการมายึดอำนาจอีกจ้ะมันน่ากลัวกว่าอีกดังนั้นอย่าให้เกิดมีม็อบชนม็อบไปเลยแค่7 เดือนแต่คุณเอาสิ
ครับ คุณเสกสกลพูดแบบนี้แสดงว่าตัวเองจะไม่นำม็อบออกมาชนม็อบแน่นอนนะยืนยันกับรายการเรา
แล้วไปว่ากันที่สนามเลือกตั้ง ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคุณตาผมหมายถึงว่า นะพวกผมก็มีมือมีเท้าเป็นบุคคลที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นบุคคลที่ปกป้องสถาบันแล้ววันนี้กลุ่มคุณจตุพรกลุ่มคุณนกเขาเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็มีแนวร่วมกลุ่ม3 นิ้ว 3 กีบคณะราษฎรออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันแสดงว่ารู้เห็นเป็นใจกันหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับการที่จะไปจับจ้วงก้าวล่วงสถาบันหรือเปล่าเพราะคนพวกนี้จะโดนคดี112นะแล้วก็วันนี้ก็จะมาพัวพันในการเอามาขับไล่นายกเพราะพวกเราก็มองว่าพลเอกประยุทธ์นายกเนี่ยเป็นบุคคลที่นะครับจงรักภักดีปกป้องสถาบันเป็นผู้นำที่ยืนหยัดในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่กลุ่มของคุณนกเขากลุ่มคุณจตุพรแล้วกลุ่มแกนนำคณะราษฎร3 นิ้ว 3 ขีดทั้งหลายออกมาในคราวเดียวกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า ทั้งที่ไม่รอการวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผมก็บอกไปว่าถ้าพวกผมก็ทนไม่ไหวนะถ้ามันมีเหตุการณ์ที่พวกคุณศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแล้วผมยืนยันว่าถ้าศาลมันวินิจฉัยออกมาแล้วเราต้องยอมรับไม่ว่าจะออกมาทางไหนก็ตามนะครับถ้าออกมาในทางที่ให้ท่านนายกพ้นตำแหน่งท่านนายกก็พร้อมปฏิบัติท่านนายกไม่ได้เคยฝ่าฝืนข้อกฎหมายแต่ถ้าเกิดว่านะครับศาลวินิจฉัยว่าท่านนายกปฏิบัติอยู่ปฏิบัติต่อได้เป็นนายกต่อได้ ก็ต้องยอมรับคำวินิจฉัยแต่ถ้าเกิดศาลวินิจฉัยออกมาให้นายกปฏิบัติงานต่อไปได้เนี่ยคุณยอมยังออกมาสร้างม็อบมาไล่นายกตรงนั้นแหละได้เจอกันตรงนั้นแหละได้เจอกัน
เข้าใจแล้ว พูด
นี่ไงเพราะ
นะครับ
ง่ายๆ
ว่าคำสัมภาษณ์ของพี่โบ้เมื่อวานเนี่ยบอกว่าในส่วนของพี่โบ้เองก็มีมวลชนมากมายทั่วประเทศที่พร้อมที่จะเคลื่อนไหวออกมาสนับสนุนนายกพร้อมสู้ตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนกันนั้นแปลว่ามีโอกาสที่จะออกมาเหมือนกันถูกไหม
ใช่ ถูกต้อง
แต่จะรอคำ
คะ
ถูก
วินิจฉัยของศาลก่อนนะ
ใช่คุณตาคุณกวางผม
สัญญาแล้วนะ
ในความหมายผมสั้นๆนิดหนึ่งก็คือว่าผมบอกว่าให้ทุกคนยอมรับกติกา
ครับ
ให้ทุกคนรอฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนนายกเองก็พร้อมปฏิบัติตามใน คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายกปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้แล้วพวกคุณยังมาขับไล่นายก
อืม
แสดงว่าพวกคุณรับงานมา
อ่ะ
อาจจะรับงานมาจากคนแดนไกลหรือจากใครผมไม่รู้
ครับ อ่ะ
นะครับถ้าคุณยังมาขับไล่นายกพวกผมผู้สนับสนุนนายกประยุทธ์จันทร์โอชาและผู้ปกป้องสถาบันทั่วประเทศก็พร้อมที่จะออกมาสู้เหมือนกันไม่ยอมให้พวกคุณมาทำเป็นผู้อยู่เหนือกฎหมายหรือมาเป็น
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วคุณเสกสกลอ่ะ
คนที่ทำผิดกฎหมายเด็ดขาดนะครับประเด็นนี้แหละคุณตาคุณกวางที่ผมพูดนะครับผม
ครับ เข้าใจแล้วครับแสดงว่าวันนี้ยังไงก็ไม่ออกมาชนเขาดีแล้ว
วันนี้เราไปออกมาเราจะยึดหลักกฎหมายก่อนี้
อ่ะครับ ทีน ขอเข้าประเด็นถ้าสมมติว่าศาลวินิจฉัยสมมตินะ
ครับ
ครับมันออกมาไม่เป็นใจแบบที่พี่โบต้องการคือท่านนายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ท่านนายกไม่ได้ไปต่อ
ครับ
ยังไงต่อในมุมของว่าที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ผมบอกแล้วว่าท่านนายกกับท่านเป็นผู้มีสปิริตท่านยึดหลักกฎหมายของบ้านเมืองนะครับผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่บอกแล้วว่าผมมีประสบการณ์ทางการเมืองที่ทำอะไรผิดบนถนนมาเยอะแยะแล้วผมก็อยากจะยึดหลักกฎหมายผมถึงไม่นำม็อบออกมาก่อนไง
ครับ
นะดังนั้นแล้วผมถึงบอกว่าถ้าท่านนายกนะครับ วินิจฉัยศาลวินิจฉัยมาท่านนายกก็ปฏิบัติตามพวกผมก็นะครับยึดหลักกฎหมายก็ไม่มีม็อบไม่มีอะไร
แล้วพรรคเพื่อไทยยังจะไปต่อไหมครับหรือถ้าไปต่อจะชูใครอ่ะ
นะครับ ผมถึงบอกเนี่ยผมถามเลยเอาถามตามคำว่าต่อไปเนี่ยสมมติว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นนายกต่อผมก็อยากจะเห็นหน้านายกคนต่อไปเป็นใครนายกคนนั้นเนี่ยจะมาทำหน้าที่ในการที่จะสมานฉันท์ทำให้บ้านเมืองสงบสุขทำให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้หรือจะเอานายกที่เป็นทายาทอสูรมาคิดเรื่องทุจริตคอร์รัปชันโกงกินอีกหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับและต่อไปคือใครผมไม่รู้ผมอยากเห็นหน้านายกคนนั้นเหลือเกินที่ทางพรรคเพื่อไทยอยากจะเสนอน่ะแล้วก็เอามาเพื่อที่จะช่วยใครกลับบ้านกลับช่องมาฟอกคดีหรือล้างคดีหรือเปล่าล้างมลทินหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับผมก็อยากจะเห็น
ค่ะ
ก่อนจะไปถึงขั้นนั้น
เหมือนกัน
คือในส่วนของเพื่อไทยถ้าเป็นไปตามขั้นตอนเนี่ยถ้าเอาจากบัญชีรายชื่อก็เป็นคุณชัยเกษมใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ว่าเอาตรงนี้ก่อนนะว่า
ก่อนจะไปถึงขั้น
สมมุตินะคะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่ได้มีคำตัดสินคำวินิจฉัยออกมาเพราะเราไม่รู้เลยไม่ได้มีเงื่อนไขเวลาเลยแต่ว่าถ้าการชุมนุมของกลุ่มอื่นๆเนี่ยยังมีต่อไปเรื่อยๆแล้วศาลยังไม่ได้สั่งอะไรออกมาทางกลุ่มพี่โบ้จะยังไงคะเคลื่อนไหวอะไรยังไงไหม
ผมก็บอกว่าวันนี้ผมรอคำสั่งศาลอย่างเดียวท่านนายกก็ยืนยันว่ารอคำสั่งศาลอย่างเดียวดังนั้นอย่าไปถามนำครับอย่าไปถามว่าถ้านายกโดนจะต้องเป็นใครเป็นใครนี่คือการคำถามนำผมยังมั่นใจในเรื่องของคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านก็ยึดหลักกฎหมายและข้อเท็จจริงพวกเราก็ยังมั่นใจว่าท่านนายกเดินต่อไปได้ นะครับเรามั่นใจว่านายกต่อไปได้ดังนั้นคำถามที่คุณต้าถามผมเชื่อมั่นว่าไม่มีนะเชื่อมั่นไม่มีแล้วเพราะผมเชื่อมั่นในคำวินิจฉัยมากกว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับว่านายกสามารถอยู่ต่อได้นะครับ
พี่โบเชื่อว่าน่าจะออกมานับปีไหนคะถ้าไปต่อได้ 60 หรือ 62
ในขณะเดียวกัน ก็นับไปผมก็นะครับปี70 70 62นับไปเลยฮะ
อ๋อน่า 62เลย
ใช่ครับผมนะครับตั้งแต่ที่ท่านรับ
อ๋ อ
ได้รับในสภารับโปรดเกล้านะครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตั้งแต่มิถุนา62นะครับ
อืมค่ะ
ผมมั่นใจอย่างนั้นแต่ถ้ากรณีนะถ้ากรณีที่คุณตาถามว่าถ้ากรณีที่เกิดมีข้อผิดพลาดว่าศาลนุนว่าชี้ว่าคน ครบ8 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องของกระบวนการสภาก็ว่ากันไปนะครับใครจะรักษาการก็ว่ากันไปสภาก็ว่ากันไปก็สรรหากันไปก็เป็นตามกระบวนการขั้นตอนกฎหมายเราไม่ต้องไปชี้นำว่าจะเป็นใครเพราะเราไม่รู้ว่าสภาจะเลือกใครในวันนั้นอาจจะคุณชัยเกษมก็ใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ไม่ผมถามพี่โบ้เนี่ยแหละผมถามคุณเสกสกลเนี่ยแหละว่าพรรคเทิดไทยจะไปต่อไหมถ้ามันเกิดกรณีแบบนั้น
อาจจะไม่เลือกก็ได้ ครับ ครับ อ๋อเทิดไทยเหรอเทิดไทยไป1,000,000%ตาคุณตาผมฟังไม่ชัดโทษทีผมโทษที
ครับ คือ
ผมฟังไม่ชัด
ไม่ว่าจะมีพลเอกประยุทธ์ไม่มีพลเอกประยุทธ์เทิดไทยก็จะไปต่อ
ถูกต้อง ผมได้ยินว่าเพื่อไทยโทษทีแต่ผมถ้าเทิดไทยนี่เดินต่อไม่หยุดฮะไม่ว่าจะมีพลเอกประยุทธ์หรือไม่เป็นพลเอกประยุทธ์แต่จุดของเราคือต้องปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และนายกที่จะมาก็ต้องเป็นนายกที่ใจซื่อมือสะอาดไม่คิดทุจริตคอร์รัปชันและมีประวัติการทำงานที่โปร่งใสเหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ฮะ ครับ มีในใจไหมครับมีในใจไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีในใจตอนนี้มีในใจอยู่เรื่องเดียวคือมั่นใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อมีในใจอยู่เรื่องเดียวตอนนี้
อ๋อ
ค่ะ
และมั่นใจด้วย
โอเค
พี่โบคะมีคำถามมาจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้พี่โบเนี่ยถึงได้รักลุงตู่พลเอกประยุทธ์มากขนาดนี้คะ
ครับ ก็คุณเคยฟังวันนั้นคุณธนกรคุณโฆษกอดีตโฆษกก็มาสัมภาษณ์รายการคมชัดลึก
ค่ะ
ผมอยู่ก่อนคุณธนกรอีกคุณธนกรมาทีหลังผมเป็นช่วยรัฐมนตรีก่อนคุณธนกรประมาณเกือบ2 ปีนะครับใครอยู่ใกล้พลเอกประยุทธ์จะรักและพลเอกประยุทธ์นั้นไม่ใช่เป็นคนที่คุณมองในภาพรวมแต่ก่อนเนี่ยในนี้น้องคุณตาคุณตัวครับใครบอกพี่แรมโบ้นะแต่ชื่อน่ากลัวน่ากลัวแรมโบ้ใครอยู่ใกล้แรมโบ้ก็รักทุกคนพอแรมโบ้ก็เป็นคนที่เข้าหา สนิทสนมแล้วก็เป็นกันเองกับทุกคนท่านนายกเหมือนกันท่านนายกเป็นคนใจดีใครอยู่ใกล้จะรู้ท่านนายกเป็นคนน่ารักใครทำงานใกล้กันยกจะรู้เลยท่านห่วงใยพี่น้องประชาชนห่วงใยประเทศชาติทุ่มเททำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยและท่านไม่ได้เป็นคนโหดเหี้ยมจิตใจโหดเหี้ยมหรืออารมณ์ร้ายเหมือนที่คนทุกคนมองภาพใครอยู่ใกล้จะรักจริงๆ
อ่ะ
นะครับท่านให้เกียรติทุกคนนะครับท่านตั้งใจเวลาคุยกับใครเดี๋ยวท่านให้เกียรติทุกคนไม่เคยไป
ครับ
ค่ะ
โมโหหรือใส่อารมณ์กับใครเลย
เข้าใจมุมมองและความรู้สึกของพี่โบ้นะ
นะใครอยู่ใกล้จะรักใครอยู่ใกล้จะรักจริงๆอันนี้ยอมรับจริงๆ
อ่ะครับเข้าใจความรู้สึกพี่โบ้
แล้วเนี่ยส่วนของพี่โบเองอะค่ะหัวหน้าพรรคเทิดไทยนะคะจะเปิดตัวอะไรยังไงเมื่อไหร่คะ
ผมประมาณนี้ครับหลังจากการวินิจฉัยท่านนายกเรียบร้อยแล้วนายก ผ่านเรียบร้อยแล้วนี่ผมก็จะเริ่มเปิดตัวประมาณต้นเดือนกันยานี้แหละครับ
ครับ
ต้นเดือนกันยานี้ก็จะเริ่มเปิดตัวแล้วก็หลังจากที่เนี่ยตอนนี้ก็ทางกรรมการการเลือกตั้งก็ให้ส่งเอกสารส่งอะไรก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วครับผม
ครับ
สมบูรณ์เรียบร้อยก็กันคิดว่าวันต้นเดือนกันยานี้ก็จะเริ่มเปิดพรรคให้เป็นทางการและเดินหน้าไม่ว่าจะเป็นสูตร100 หารหรือ500 หารคุณตาคุณกวางครับสู้หมดทุกสนามและส่งทั้ง400 เขต
โอ้โ
ทั่วประเทศ
ครบเลย
ห
นะครับครบเลยครับไม่มีปัญหา
อ๋อค่ะ
ครับผม
ครับยืนยันอย่างนั้น
ก็ ขอให้โชคดีขอบคุณสำหรับเช้านี้ครับ
ขอบคุณมากคุณตา
คุณเสกสกลครับ
ขอบคุณ
คุณกวางครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เข้าใจความรู้สึกเวลารักก็จะรักสุดๆอย่างนี้แหละแต่อย่าลืมว่าในท้ายสุดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกความรักนะมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเจตนารมณ์แล้วก็หลักการของประชาธิปไตย
แล้วก็อย่างเรื่องปม8 ปีอันนี้ว่ากันตามตรงนะว่ากันตามเนื้อผ้านะคือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ดีนะคะไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่บางคนไปดูเรื่องแบบข้อกฎหมายแล้วก็เนื้อผ้าจริงๆว่าเอ๊ะมัน8
ครับ ใช่
ปีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็เมื่อเจตนารมณ์ไม่อยากให้มีใครอยู่ในอำนาจเกิน8 ปีก็ไม่ได้เกี่ยวว่ารักหรือไม่รักนะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอแล้วครับสำหรับการเมืองเช้านี้เดี๋ยวจับตาช่วงบ่ายช่วงเย็นนี้จนถึงคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ว่าในท้ายที่สุดแล้วมันจะมีอะไรคืบหน้าไปบ้างแต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาดูประเด็นสังคมอื่นๆโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของตำรวจที่ทำร้ายอดีตทหารเรื่องนี้ต้องตามกันต่อครับ
ไม่มีอ้อมค้อม
มีคนตายคาบ้าน
ก็เป็นปัญหาเรื่องภาวะผู้นำจะแจ้งชัดเจน
ถ้าแพ้การเลือกตั้งผู้ว่ากทมจะไปทำอะไร
ก็มีทางอื่นเยอะแยะครับ
สุดกับหมาแก่
<laughs> โอ้โห สนุกสนานสะท้านสะเทือน
คมทุกประเด็น ชัดเจนทุกข้อสงสัย
ความขัดแย้งจะทำให้เกิดรอยร้าวใหญ่ในรัฐบาลหรือไม่
ต้นตอสำคัญคือธุรกิจสีเทาบางธุรกิจสีดำด้วยซ้ำ
เป็นประเด็นใหญ่ที่เราตั้งคำถามดังๆเราชนะใครแพ้
คนที่ลงสมัครเนี่ยถ้าคน